โรเบิร์ตผิดทาง
อ้าวผิดทางแล้วครับเนี่ย เราใส่แมสไม่ได้ทุกคน แล้วแบบที่ไทยไม่น่ามีแบบเนี้ย ก็อยาก นี่ครับผมไอเบิร์ด Channel และวันนี้นะครับ เราจะไปเดินใน town ของเมืองวิสบิชคือมันเราไปเดินมาแล้วนะ มันมีของหลายอย่างเลยเว้ย คือวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกัน มาไปดูกันเลยว่าจะเป็นไงว้าไปดูกันเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น คือเดี๋ยวให้ประมาณ3 วันก่อนมันมีหิมะตกเลยแต่มันน่าจะตกนานๆทีครั้งเนาะเพราะมันไม่เมืองเนี้ยมันไม่ค่อยได้มีหิมะตก แต่อากาศหนาว วันก่อนติดลบ1 องศา แต่หิมะไม่ตก ให้มือแข็งอะวันนี้จะใส่ถุงมือมาก่อนป้องกันไว้
โรเบิร์ตผิดทาง
อ้าวผิดทางแล้วครับเนี่ย นี่ Horse Fair
ไหนลองพ่นลมออกซีออกปากปะ อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่ ทำไมไม่เห็นในกล้องวะ
เดี๋ยวค่อยไปเพิ่ม CG แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวดักนักก็อีก คือเทียบให้นะที่เนี่ยถ้าเทียบกับที่ไทยมันจะเหมือนแบบเชิงตลาดนัดหน่อย ก็จะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรพวกนี้ก็จะมีพวกคนมาขายของแต่ถ้าไม่มีก็จะแบบมีร้านค้า ดูดิ นี่ก็ อันนี้ของทั่วไปก่อนเนาะ เราเดินเข้ามา ของทั่วไปจำไว้
วันนี้โรเบิร์ตจะไปดูของอะไร
วันนี้ที่ตั้งใจไว้คือจะไปซื้อบราวนี่ที่ร้านหนึ่งที่เคยกินมาคืออร่อยมาก
อร่อยมาก
อยากจะบอกว่าอร่อยมาก
ไปไป
เฮ้ยดูดิทุกคนร้านของ เฮ้ยเขาสวย วันก่อนไม่ได้เดินมาทางนี้นะเลยไม่เห็น
เดินดูไหม
เอามาแหละเข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูกันเลย ทุกคน เราเจอหมวกคริสต์มาส ช่วงนี้ช่วงคริสต์มาสซะด้วยต้องซื้อสักใบละ แต่ถ้าถามว่าซื้อทำไมใบเดียวเงินก็ไม่พอเหมือนกันแหละ เงินน้อยช่วงนี้ นี่ดูดิอันนี้สวยมากเลยนะ นี่ดูขายของน่าจะคริสต์มาสโดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะ แต่ทุกคนมาอันนี้โอเคนะก็1 พาวถูกดี เข้าธีมสุดๆ
ทุกคนวันนี้ก็มีตลาด เดี๋ยวไปดูตลาดนะ
อันนี้ร้านอะไร ร้านกาแฟประจำเรา
พาสต้า ใช่ สิ่งที่อร่อยที่สุดในร้านนี้
ส่วนใหญ่เรากินอะไรนะ
เบอร์เหรอ
ฮอตช็อกโกแลตปะ
ใช่แล้วมันจะมีอาหารที่เราชอบเปิดเป็นเบอร์เกอร์ เป็นเบอร์เกอร์เบคอน
แต่วันนี้คือกินแกลบไปก่อนเพราะตังค์ไม่มีต้องรอพ่อมาด้วย
ใช่ ใช่ทุกคนวันนี้เขามีตลาดนั้นนะ
ไปดูต้นคริสต์มาสก่อนไหม
เอาไปล่ะพาเขาไปดูหน่อย เขาคิดว่าคือสวยมากทุกคนคือแบบ มันแบบไม่รู้หรอก คือเขา คิดดีไซน์มายังไงคือมันสวยมากเข้าใจไหม แล้วอันใหญ่ด้วย ขาวสวยเลย รู้สึกว่ามีคนบ้าเข้ามาในหัวอีกแล้ว เราใส่แมสไม่ได้ทุกคน แต่ตอนเนี้ยเราใกล้ถึงร้านที่เราจะไปซื้อบราวนี่แล้ว โอเคแล้วใช่ไหม คือร้านที่เราจะซื้อบราวนี่มันเหมือนแบบ ถ้าเทียบกับไทยมันเหมือนบิ๊กซีแต่มันก็ไม่ใช่มันเล็กๆกว่าเนาะ ใช่ไหม ชาวแลนด์
หรือว่าเราจะเข้าร้านนี้ก่อนร้านของตกแต่งคริสต์มาส
เราต้องพา
เข้าไปก็คือดูเฉยๆแล้วก็ค่อยขอให้
ได้
หม่ามีมาซื้อที่หลัง
ใช่ ร้านนี้คือแบบของเยอะมากทุกคน
แบบของเยอะมากทุกคน
มีของที่เราปลดปรานคือแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย เดี๋ยวเรารอรถก่อน
แล้วร้านไหนที่เราจะซื้อบราวนี่นะ
ว่าจะพาวแลนด์ แหละ เดี๋ยวพาดูร้านนี้ก่อน ถ้าจะดูพวกของต่างๆต้องดูชั้นสองทุกคนเยอะ
เรื่องของตกแต่งคริสต์มาสอยู่ด้านใน
ใช่อยู่ในชั้นสองใช่ไหมไป อยู่ด้านในตรงนี้ นี่มีชั้นแรกมีชั้นแรก ชั้นแรกของตกแต่งเยอะมากเราเสียงน้ำไม่ค่อยได้นะจะเบาๆหน่อยเพราะที่นี่คนเยอะ ดูอะไรดู คนเราจะบอกให้นะนี่ โอ้ยโอ้นี่คือยาวมาก ยาวแบบที่ไทยไม่น่ามีแบบเนี้ย ก็ยาว
อ่ะไปเดินดิ
ในที่สุดก็ถึงแล้ว
วันนี้สุดเราเริ่มใกล้เข้ากับบราวนี่ที่เราต้องการแล้ว เรามีตั้งแต่3 พาวใช่ไหม ซื้อ2 พาว1บวกแล้วอันนี้1บวก1ถุงไหม
แล้วแต่ อันนี้พี่โทนี่โรเบิร์ตจะเอาแบบสองเผ่า
2 พาวมันบวก2มันให้2ด้วย
อ๋อได้ได้งั้นเบิร์ตเอาแบบกล่อง ให้โทนี่แบบถุง รีวิวค่ะ
อร่อยมาก
ไปจ่ายตังค์
ไปจ่ายตังค์กันเลย
มาแล้วจ้าได้อะไรบ้าง
ก็ได้บอกนี่ ประมาณนี้เลย คือที่นี่เขามีแบบให้จ่ายเองนะแบบ เหมือนเป็นเครื่องแคชเชียร์เราจ่ายเองได้เลยติดเองได้เลย
แล้วเบิร์ดเป็นไงเบิร์ดก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้เขาก็ติดให้
ก็ไม่รู้เขาก็ติดให้
มันไม่เคยใช้
ไปนั่งกินบราวนี่ไหม
เออไปนั่งกินเดี๋ยวกินให้โชว์ชิ้นหนึ่ง ใครดูตอนกลางคืนก็เสียใจด้วยนะเจ๊
เบิร์ดนั่งตรงนี้ก่อนไหม เนี่ยอีกเก้าอี้หนึ่ง
เข้าถุงมือก่อน อ๋อ
ขอรีวิวหน่อยว่าแบบเป็นยังไง
เอาได้กินมาครั้งก่อนใช่ไหม
อืม
มันคือมันแบบมันนุ่มด้วยนะมันหวานด้วยนะมันเป็นกลิ่นบราวนี่แล้วมันนุ่ม
ที่ไทยเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน อันนี้ถ้า
อันนี้คือหาทำปะคือต้องซื้อนะใครมาที่นี่ก็คือต้องซื้อเลย
ต้องซื้อใครมาที่ต้องกิน ไอเบิร์ดแนะนำสิ่งนี้
ราคาเท่าไหร่
มัน
มันจะมีแบบสองราคาแบบถุงมันมี8 ชิ้น1 พาวส่วน
ตกก็คือกี่บาท
ตกชิ้นละประมาณ5 บาท
ชิ้นละ5 บาทก็คือ40 บาทถุงนึง
ใช่ อันนี้มันเป็นแบบกล่อง2 พาวให้มา12 ชิ้นแล้วเขาแถม2 ชิ้นด้วยก็เป็น14เนาะอันนี้ก็จะคุ้มกว่าหน่อย
แต่คราวก่อนเรามาไม่เห็นมีนี่
มันมีแต่เราไม่ซื้อมากกว่าไหม
จริงเหรอ
เดี๋ยวต้องทิ้งขยะให้ดีด้วย มาสิเจ้าหนูแล้วฉันจะพาเธอไปดูของดี
Ho, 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 ho. Merry Christmas, everyone.
อ่ะกินเลย
โอ้ นี่น่ากินมาก
ขอดูแพ็กเกจหน่อยแบบใกล้
เขาให้มาอะไรสภาพเหมือนคัพเค้กอะ มันจะเป็นแบบ ไม่ได้แบบนี้ นี่ คำเดียวหมดไหม
ๆแล้วแต่ ฟินปะ
ใครมาที่อังกฤษเนี่ย
ขอหนึ่งได้ไหมขอหนึ่งอัน
ได้
thank you จ้า
เพราะมันแถมมาสองเราก็เหมือนกินฟรีหน่อย อร่อยมาก ใครมาอังกฤษ เราไปหาร้านที่ชื่อว่า Poundland นะ ตอนนี้ทุกคนก็คงรู้มานานแล้วใช่ไหมงั้นก็ ไอเบิร์กขอลาไปก่อนแล้วกัน bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย